Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
นี่ กินอะไรลูกกินเล่นตอนเช้าๆเหรอเบอร์กินอะไร
กินไก่ต้ม
นี่คลิปนี้ครับนี่ พี่บาร์เบอร์กินไข่ต้มโอ้กินแต่ไข่ขาวเนี่ย ใช่ไหมบอกกล้องหน่อยดิ ค่อยๆเคี้ยวนะ ค่อยๆเคี้ยวนะ นี่ครับนี่ นี่ ไข่ขาวสองลูกอ่ะ โอ้
มีโปรตีนเหรอ
โปรตีนเข้าร่างกายหน่อยนี่ ข้างหลังไกลๆนี่ น้องทิกเกอร์ก็กินนมเหมือนกัน นี่ โอ้โห
บ๊ายบา
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยสวัสดีครับกล้องหน่อย
ย ค่ะ
<laughs> จะหาวก็หาวจะกินก็กิน
บีบีใหม่
เอ้ย
แม่หมอลูกเลยพ่อเยซู
โอ้โห อ้าว คายซะแล้ว คายทำไมอ่ะ ฮะคำมันใหญ่เหรอ
เบียน
กินไหมลูกป่ะกินคำเล็กๆดิ นี่ กินคำเล็กๆดิ ไหนบอก FC ดิบอกว่าอย่าลืมกินข้าวนะครับพูดนี้
หนูมีเงาของเขา
สำหรับคลิปนี้พี่บาร์เบอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้คลิปนี้พี่บาร์เบอร์กินไข่ต้มอาหารเช้าเด็กๆอย่าลืมกินนะครับ อาหารเช้าสำคัญนะครับ จะได้มีแรงเล่นกันสนุกสนานใช่ไหมบาร์เบอร์ ใช่เปล่า
ใช่
โอ้โหไม่มองกล้องเลยเหรอ
ไม่มอง
อ้าว ลาไปก่อนนะครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนี่เอา อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.